โอ้เดี๋ยว
ป้าดเจาะลึกเจาะลึกเจาะลึก
เมื่อกี้หรือว่าจะเอาออกอยู่
เห็นแต่อยู่ไอ้
ข่อยเสียหญ้าไปย่ำใดนะมันบ่เคยตอดข่อยจักเทื่อเลยล่ะ
ต้นซากุระ
อยู่นี่ออกยังตัวสลาของปู่นะ
มันก็บ่ต่อแล้วนะหมู่เดียวกันเนาะ
อยู่ดอกซากุระออกแล้วบ่
ไปแล้ว
บ่เดี๋ยวจะไปออก
ไปแล้วไปแล้ว
เห็นมืดเอานั่นไปอย่างนี้
ไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ FC
เดี๋ยวจะไปเอาออกให้
ไปไม่พ่นพ่นพ่นอยู่
เอาออกแล้ว
ป้าเขามาดูความลับ400คนได้เนี่ย
เพราะช่วงนี้หน้าฝนไงมันเป็นต้นฝนเนี่ย
400 กว่า 440เดี๋ยวนี้
พวกต่อพวกแตนจะทำรังนะ
ขอบคุณมากมากนะคะ FC นะคะ
แม่หลายอยู่แถวคันนา
มันจะหาที่ทำรัง มัน
ขอบคุณค่ะ
ก็หลาย
จะขยายพันธุ์ช่วงนี้แหละ
คุณขวัญตานะคะศรีสวัสดิ์
แต่ว่าถ้า
เดือน 8เดือน
นะคะมา
มี
9 เนี่ยมันจะขยายพันธุ์ทุกตัวต่อพวก
ให้กำลังใจนะคะแม่เจ้ยนะ
พ่อแล้วในห้องเรามันเป็นโพน
แตน
ไอ้นั่นนะ ห้องน้ำนะ เป็นก้อนๆเป็นดิน
ปวกว่ะ
แต่เป็นหู้ครับ
มาเจาะลึกแม่ดาจนเกือบสิเบิด
อ๋อ เป็นหูนะอันแม่นบอกอันต่อนะต่อ
เบือกแล้วเนาะ
ต่อบ่
ขุม
ต่อบ่
ต่อขุม
ตอดบ่
แบบนี้โอ้เป็นก้อนดินจับ
เป็นก้อน
อ๋อ
ผนังนะบ่
ดินครับ
นมัสการคุณพร
แม่งอันนั้น
จับผนัง
ชัยนะคะขอบคุณนะคะ
อันนั้นเขาเรียกไอ้
แมงใหญ่ แมงผู้
มันใหญ่มันผู้ คันนั้นนะรังมัน
มันจะเก็บตัวหนอนไว้ไปเลี้ยงลูกมัน
ตัว
อืม
รังมันที่มันเอาดินมาเกาะเนี่ยมันก็จะคัน
แต่ว่าต่อนะ
เหมือนตัวบ้ง
ถ้า
โดน
ครับ
ผิวเรามันจะคัน มันเป็นรังที่มันป้องกันพวก อะไรมากินลูกมันเนี่ย
เมื่อเราบ่แม่ดา
ฮะ
เรื่องเล่านะ
อุ้ยหลายหลายพูด
เบิดละบ่
โอ้กำลังมาเจาะลึกเบิดเลย
เอาละ
พอแล้ว
กำลังสิ
เอา
พอหอมปากหอมคอ
มาเจาะ
เอาเนี่ยมาเปิดนั่น
เอาอย่าง
เอาเจยนั่นสุดยอดของเจยนั่น
เจ้ยบ่เปิดหรอกเจ้ยแล้วเราคนรวยได้เจ้ย
นั่นเปิดแล้ว
อืมมานั่งเลยเจ้ามานั่งเลย
คนรวยใช้สิมีบ่มีงัวจักโตคือแม่ดาแม่ดาเป็นฝูง
เจ้ามีงวดเล็กดิ
คอยล่ะมีงัวเล็ก
งวดเล็กงวดเล็ก
เออ
มีนั่นแหละเนาะงัวเล็กซื้อใช้ก็ได้
นั่น
มันบ่ได้กินหญ้าคืองัวอัน
โอ้ขอบคุณนะคะ
เอ้า
FC
โอ้เพื่อหน้าเพื่อหลังได้บักกันดิ
นี่ ลุงก็เพื่อที่จะไม่ให้เงียบนะคะ ลุงก็พยายามหาเรื่องมาให้ขำขันเนาะ
ไล่ก็ไม่ไปลุง
ไป
เพราะว่าป้าไม่อยู่ก็เงียบนะคะ
ไปเอาไป ไป
ไปไปไป
ไปไปไป
นี่แหละ
ขอบคุณนะคะแม่ดามีแฟนสองคนลูกสามดู
ไป มาเร็วไป
อืม
หน้ายังไม่
โอ้มากประท่านประทายน่ะ
อุ้ยดูหน้ายังไม่แก่เลยคุณลุงนี่
มาบ่ทันครับ
มาถามเราไหมน่ะ
คุณอะไรนี่ ขอบคุณค่ะ
เอาบริทายไว้
อย่าว่าได้คุณภาษาอังกฤษอีก
ขอบคุณคุณอะไรเนาะนี่คุณพรชัยโอ้ยเพิ่นยังว่า ผัวสองลูก
ยังไข่อยู่
นี่ขนาดจบป.2 ครึ่งนะนี่นะ
สามยังไม่แก่เลยว่าสั่นโอ้ยขอบคุณนะค
อืม
จบป.2
ะ
ครึ่งนะ จบป.2 ครึ่งอ่านว่าพรชัยออกเนี่ยจะไม่ธรรมดานะเนี่ย
อืม
ธรรมดา
เอามาอ่านออกนั่น FC นี่ล่ะ FC เพิ่นมา
พยัญชนะไทยมีกี่ตัว
จำไม่ได้ค่ะ
ลุงจิม
44
เท่าไหร่
46
สี่เออ
46 ว่ะ
อ้าวระหว่างสองคนนี่แหละใครจะถูกก็ถูกเลย
44
46
ตอนนั้นน่ะ 44อีหลีเนาะลุงจิ๋มเนาะ
ผมก็ว่า 46นะ
ฮะ
ตอนนั้นน่ะ44 ตัวเนาะ
มันนี่
ใช่เหรอ
มันมีตัดออก
44 ตัว
เออ
ตัดออกคอละครังใช่ไหม
พยัญชนะไทยนะมี44 ตัวจริงๆ
ซอโซ่
เอาสิไปตัดซอโซ่จังไหนยาย
ไม่ใช่
เอาตาช่อยังสั่น
มันตัดออกตัวหนึ่ง
บอก
นั่นไปถามในคอมเมนต์น่ะ
ขอคอละครังหรือคอขวด
พอละครั้งก็ยัง
มันเอานั่นออก
ขอขวดว่ะขอขวดว่ะ
ไอ้คอคนเข้านาออก คอคนไม่มีแล้วแต่คอควาย
อืม ตัดคอคนออกเอาไม่สิหาย
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเรา
ตัดคอคนออกแล้วสิหายใจได้จังไดจังบัดนี้
คอควายเข้านาคอคนขึงขัง
ขอคนขึ้นขัน แมนอยู่บ่
แมน
คอระฆังข้างฝางงองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดัง
44ตัวเห็นไหม
ชอช้างวิ่งหนีซอโซ่ล่ามที ชอกระเชอคู่กันยอผู้หญิงสวมพันธ์ตอประตักคนนั้นทอฐานเข้ามาลอง ทอนำพลโทหน้าขาวทอพระเท่าเดินย่องนอนเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าลักตุ้งทอตุงแบกขนทอทหารอทนทอทงนิยมนอนุกขวายใบไม้พระผมปลาปลาตะกบพระพึ่งทำรังพอ
พอเพิ่งทำรัง
เอ้าใช่ป่ะ
แม่แล้วแม่แล้ว
ขอฝา
ก็ใช่
แมนแมนเขาเพิ่ง
ทนทาน
เอ้า
ทำรัง
ก็ใช่ดิ
แม่แล้ว
ก็
ก็ใช่ครับ
แม่แล้ว
ถูกเขาเพิ่งทำรัง ขอฝาทนทานพอพานวานตั้ง
ขอผ่านวางตั้งวางตั้ง
คอพาถาดจังพอสะเพากลางใบมอมาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอลิง
รอเรือ
รอเรือพายไปรอลิงแต่เราวอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีโดนยาว
ตัวเสือดาวคะนอง
สอเสือดังนองหอหีบใส่ผ้ารอจุฬาพระพยองออ่างมนองหูตาโต้
อืม
นั่นป่ะ
ค่ะ
เขาสิตัดตัวไหนออกก็มี
เออแล้วตัดอะไรออกอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มี44ตัวนี่
เออกแต่ก่อนน่ะมี44ตัว
เดี๋ยวนี้ก็สี่
พยัญชนะไทยเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ซ้ำเก้าละมั้ง
โอ้ว่า46เนาะ
ก็ว่า46เดี๋ยว
โอ้ย
ก็ว่า 44 46นี่นะมีสองคนเนี่ย 46
44 44
44
44เด้
เหรอ
44ครับ
อืม
นี่ไง
44ตัว
ตัดอะไรออก
นั่นมาฮอด กอไก่ขอไข่แล้วเด้อพี่น้อง
ว่าจุฬาหรือเปล่าที่เขาตัด
จอจุฬาก็ยังอยู่
เราจะยางอยู่
จอจุฬาภาพยอง
เราจุฬาก็ยังใช้อยู่ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่
แต่ ท่องนะท่องได้แต่ให้เขียนนะเขียนไม่ได้ถึงฮอนฮูก
กอไก่เขียนกอไก่มาเขียนกอไก่มาเรียนกอไก่เลย
เขียนกอไก่ไม่ถึงฮ
โอ้โห
ต่อไปเรามาเรียนกอไก่ที่ฮอนฮูกกันนะเดี๋ยวจะเป็น
อนฮูกนะคุณลุง
เอาละ
ครูให้
เอาละ
โอ้ยตอนนี้จะมาเป็นนักเรียนแล้วนะคุณลุงจะเป็นครูแล้วนะ
อันนี้ลุงจิมแกมีเมียเป็นครูตอนเนี้ย
อ่า
ไม่ได้สอนหนังสือแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวลูกผมไปเข้าห้องน้ำมันนะ
เอาให้เป็นครูแล้วไปแล้วเข้าห้องน้ำแล้วลุงจิม
เข้าห้องน้ำก่อน
เออ ไปดิแม่ครูบอกว่าฝนตกนะเดี๋ยวนี้มาหาหน่อย
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่
นะคะสำหรับคลิปนี้
ฝนตก
ช่อง
ก็ประมาณนี้เนาะ
มาหากบเด้
เออ
ลุงป้าที่บ้านเขาสบายไหม
ก็นะคะคุณลุงก็พูดให้ขำๆนะคะ FC
แม่ครูบอกอยู่แม่ครูไลฟ์สดวันนี้บอกว่า
นะคะ
เพื่อจะได้ไม่เงียบเหงา
จิ๊บมาหาหน่อยฝนตกทุกวัน
ลุง
เพื่อจะได้ไม่
เลย
ป้าที่บ้านบ่สบาย
เงียบนะคะครัวกลางวันนี้ไม่เงียบนะคะเพราะว่ามี
ลูกไม่ได้เข้าหาใครนี่อยู่ห่าง
โอ้นี่ยังโมโหโมเลยลุง สัมผัสเฉยๆไหมสัมผัสเฉยๆ
มาสัมภาษณ์แม่ทินนี่
สัมผัสจังไดเจ้ยเว้าจนหมดเปลือกแล้วลุงจิมเอาไป กินจนเบิดเปลือกแล้ว
ลุงโมโหเด้ลุงอาจจะโมโหเด้
ว้าสิไปอันนั้นจังไดเนาะ
บ่ลุงโมโห
ๆนี่เดี๋ยวคอมเมนต์ป้าที่บ้านบอกว่าตอนเย็นๆให้ลุงสัมภาษณ์วันละคนวันละคน
โอ้ค่อยวันไหนของค่อยลาป่วยเลย
มาสัมภาษณ์ลุงจิมแหละคนแรก
จิมจะลาแล้ว
ผมก็ลาเหมือนกัน
เพราะว่าลุงจิมอยู่ตั้ง
ลาป่วยเด้อ
ช่างโอ้ก็จะลาแล้ว
ลาเหมือนกันครับ
เพราะว่ากลัวความลับถูกเปิดเผย
ลาป่วยครับ คนกรุงเทพอยู่ใกล้
บ่ละละ
กัน
โอ้ยุงมันกัดอีกนะ
มากยังไม่เคยไปเที่ยวที่นี่เลย
ที่ไหน
ป้าจะกลับไหมแม่ดา
กลับค่ะ
คุณโรงเรียนสวัสดีค่ะ
เขาไปพัฒนาบ้านเขาอยู่
<coughs> บวกบวกอะไรเนาะคุณปูสมใจ
โอ้ยแปลนเบิดแล้วเอ้ย
บ้านเลขที่ 79บ้านเขาเด้
อยู่
44ไม่ตัดเนี่ย FC ตอบมาละ
เออก็คือที่คุยกันแล้ว
บ้านเลขที่ 79บ้านป้าแตนเด้ป้าแตนก็ไปดูแล้วเนาะ
คุณก็ไปขึ้นไลฟ์บอก FC ไป
ไปพัฒนา
ไปไลฟ์บอกเลย
ว่า
ไปดูไปพัฒนา
ไปไลฟ์บอก FC นะ
คุณสมเด็จ
ได้ไปพูดถึง
ให้เขาไป
สวัสดีค่ะ
ทำความสะอาดบ้านเขาก่อน
ตอนเย็นเย็นครับครับป้าไทยบ้าน
ครับ
นานจะกลับบ้านทีเนาะ
ไม่ได้นั่นเด้อนะเขาเด้อ
อืม
เขาที่เสียให้จ้ะ
มาน้องมาพี่จะพาไป
เฮ้ย เฮ้ย
ไปอยู่อีสานบอกไปกินละแกงเฮ็ดละงู
สดน้ำโกโก้
อยู่ดอกบาน
นี่โอ้เจอขึ้นแน่นอนเอาเจยไปนะไปคนที่สองไปเจยไป
บ่ละบ่ละเออบ่
นั่นแหละสัมภาษณ์ป้าบ้านน่ะ
บ่เป็น
บอเราเป็นหวัด
เจ้าของบ่อน้ำมันน่ะ
ไปแล้ว
เจ้าของบ่อน้ำมัน
เออ
เฮ้ย มาเร็วเจ้าของบ่อน้ำมัน
เอ้ยให้หายก่อนเราจะบอกให้หมดเปลือกเลย
โอ้ยของบ่อน้ำมัน
โอ้ป้าไทยบ้านจะ มีผัวเด็ก
เฮ้ย
โอ้
ป้าที่บ้านมีผัวเด็ก
อีดีเด้
เฮ้ย
มี
ลีบ่
เจ๊
ไปแล้วลุงอ้าว
ช่วงล้วงความลับ YouTube นะครับทุกคน
ลุงจะขับรถถอยต่อไปทำอะไรอีก
ก็เขาบอกว่าให้ลุงสัมภาษณ์วันละคนวันละคน
เออ
ไม่ธรรมดาเนาะ
ว่าลุงจะทำงานให้ประดากันบ่
มันเป็นล้านดีก็เขาไม่บอกเรา
สรุปแล้วความลับประดาคือประดาไม่ได้ชื่อประดา
ขายบ่อน้ำมัน
หายแล้ว
ขายแล้ว
เอาลูกสาว
ได้เป็นล้าน
ชื่อลูกสาว
ขายไปแล้ว
ขายโดนแล้ว
แต่ว่าชื่อจริงๆชื่อแตน
ขายแล้วแต่ว่าเขามีแต่เราไม่มีไม่เห็น
ชื่อเล่นจริงๆ อยู่นำกันมา3 ปีฮักหมูครับทุกคน
เอาเจ้าของยังว่าจักเจ้า
มียังอีกนี่
โอ้ โอ้นี่แหละ
ไม่หรอก
ไม่
ยังไม่ได้เป็นพ่อ
ไม่
ยังไม่เป็นพ่อ
ชื่อที่พ่อตั้งให้โอเอ
ขอบคุณนะคะ FC นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะ
ตั้งอย่างโอเอแปลว่าขี้ข้าน
แม่นบอก โอ้
ขอบคุณมากมากค่ะสำหรับคลิปนี้ก็
ขี้ข้านที่ดีบอก
บัวแล้ว
ประมาณนี้เนาะ
ขยันปานนี้เนาะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโอเอก็ดีแล้วโอเอน่ะเป็น
ลุงลุยแล้ว
หน้าฟังแล้วน่ารักเนาะโอเอ
อ้าวลุงสิเฮ็ดงานอีกบ่
เดี๋ยววันหลังเราสัมภาษณ์บ้างโอ้ว่าโอ้มีเมียกี่คน
ก็แล้วง่ายแล้ว
ไม
ขอบคุณมากมากค่ะสำหรับคลิปนี้
่ ไม่มีเมียครับ
ฝนตกแล้วเพิ่
ก็ประมาณนี้เนาะ
ย่างบ่ได้แล้ว
นบ่ได้เฮ็ดงานเพิ่นละนอนบ่หลับเนาะเพิ่นอยากเฮ็ดงาน
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ